มา วันนี้พี่ปะเปามีภารกิจต้องทำบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านใหม่พี่ปะเปานะ นี่ดูตัวนี้ก่อน อาโฟดูตัวนาย อาโฟไม่กินข้าวเหรอ
รอนม
รอนมเหรออาโฟ ขอนมแม่อาโฟหน่อย เดี๋ยวรอนมก่อนคอยดูนะ เอานมให้หน่อยนมให้หน่อย พอได้นมเข้าไปดู นี่ครับ ได้นมเข้าไปน้องก็จะกินนะ มาดูกันมาดูกันมาดูกัน นี่ชื่ออะไรเนี่ยนี่ชื่อ iPhone เหรอ iPhone สีช็อกใจ นี่ชื่อ อะไรวะ
บ้อง สอง
ชื่อพี่ฟองนะครับ พี่ฟองจะตัวเตี้ย นี่พี่ใหญ่เปาเปา
พี่ช้างเดี๋ยว พ่อมึง
ตัวนี้ชื่อจิ๋วเรือยานะครับ
ระวังแตกนะลูก เบาๆไปแค่นั้นนะไปแค่นั้นนะ